องค์สีทองงามสง่าที่ประจักษ์ ลูกศิษย์รักที่ศรัทธามาที่นี่10 ธันวาเวียนจบครบพอดี นามกูนี้ปาริจิต นาคราช
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้สิกล่าวถึงประวัติและความเป็นมา ว่ากว่าสิมาเป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราชณจำปาดงแห่งนี้ เป็นมาจังใดพี่น้องเชิญเบิงณบัดนี้
พญานาคองค์นี้สง่างามมากเลยเนอะพี่
นั่นสิ ท่านชื่ออะไรกันนะ แล้วมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน เรามีนามว่าปาริจิตนาคราช ถ้าอยากรู้ว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ก็จงตั้งใจ ดูการแสดงชุดนี้ให้ดีเถิด แล้วเจ้าจะรู้แจ้งเอง
ลุงช่างเอ้ย เมื่อคืนป้าฝันว่าเห็นพญานาคลำตัวสีทองเลื้อยมาให้เห็นด้วยแหละ
จริงเหรอป้า ท่านจะมาบอกอะไรกันแน่นะ
ไม่แน่ใจเลยลุง ป้าว่าเดี๋ยวคงมีอะไรมาแจ้งให้เรารู้แน่นอนแหละลุง
อายุวัณโโนสุขังพลัง โยม ที่ที่โยมอยู่นั้นน่ะ คือวังพญานาคนะ หากโยมมีโอกาสก็สร้างท่านเพื่อบารมีและศรัทธาของใครหลายๆคนนะโยม
สาธ
สา ธุ
ุ ป้า ลุงประกาศว่าจะสร้างองค์ปู่ไป3 วัน มีคนศรัทธาร่วมสร้างตั้ง1,300,000แล้ว
จริงเหรอลุง งั้นเราเริ่มสร้างกันเลยเนาะ
ได้เลย เดี๋ยวลุงเริ่มเลย
ทำต่อหม้อต่อทาน อย่างมันเหมาะ ลำตัวเลาะเลื่อยตาม งามเมื่อสง่า ก็ปรากฏ ให้เห็น เป็นนาคา หยิบสองว่าประทับคู่ผู้เหล็ก ไฟ วันละเล็ก ละน้อย คอยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหา ไหน ชายเกรียงกรีด ปูนปั้น อย่างมั่นใจ จนลวงไป ไกล เสร็จ สำเร็จเน กา เหลือแค่เพียงลงสี ก็ มีเหตุพวกผีเปรตและยักษ์ มาหัก เมื่อท้องฟ้า มืดมนอนธการ ยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้าย ดง มันข่มขู่เทพรักษ์จนปากสั่น เลยลนลานทำตามความ ประสงค์ ต้องแบกป้ายเขตป่ามาปักลง ที่ข้างองค์ปู่ท่านในทันที
ปู่เจ้าขา ช่วยจัดหาที่หาทางที่ประจักษ์ด้วยนะเจ้าค่ะ ที่ใดสุข ที่ใดสมควร ขอบารมีปู่ช่วยจัดสรรด้วยนะเจ้าค่ะ ลุง ป้าได้ที่แล้ว8 ไร่ที่จำปาดง จังหวัดสกลนครนู่นแหละ
จริงเหรอป้า เราเริ่มดำเนินการเรื่องขนย้ายกันเถอะ
ย ครั้นเลิกยามมาเยือนจึงเคลื่อนย้าย ลั่นของชัยขบวนจัด ไม่ขัด เขิน พาเซียนปู่ ออกนำแล้วดำเนิน หลายคนเดินเยื้องยอง ประคอง ไป เอ ย ลบล้างคำส่อเสียดและเหยียด ยาม มุ่งทำตามความฝัน อันสูงส่ง ถึงสถี บ้านป่าจำปาดง 5 ทุ่มตรงพอดีถึงที่ นา ความมานะ เป็นเลิศจึงเกิดผล ให้ลุงพลสมมาตรปรารถนา เหมือนมีแสง แห่งธรรม มานำพา สู่ทุ่งนาแดนดินแผ่นดิน ทอง
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตขานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ขอองค์ปู่ประทับณที่นี้ ที่ซึ่งมีความสุขและถูกต้อง ลูกหลานต่างสุขใจ ที่ได้มอง ปู่สีทองส่องฟ้า จำปาดง พวกเราทีมงานคชพักศิลป์ ขอถวายการแสดงนี้ในวันครบรอบบวงสรวงปู่ปาริจิตนาคราช 3 ปีด้วยศรัทธา